เนี่ย
เฮ้ย
พี่บู
ไอเด็กไอเด็กไอเด็กไอน้องรักผมมันจะมาเล่นด้วยวะ แต่ผมกลัวมันจะพูดไม่พักกันดิ
น้องรักน้องรัก
ลองน้องรัก <laughs> ไปละคามุยดีกว่า ไปละ
ฝากทิ้งด้วย แล้วเขาออกหนีกูมาเลยเฮ้ย
เฮ้ยเล่นอย่างนี้ดิ
เขาออกดิ
ไอ้พูดคุณเอาไหม
ไม่ซ้อม
ดีน้องชาย
นะครับเล่นไหมครับ
เข้าเกมมาบอก
เล่นครับเล่นครับ
เข้าเกมอะไรครับ
เฮ้ยไปสี่ก็ได้
มัน3 ทุ่มไม่ใช่เหรอครับ
บอกไว้ไง
เดี๋ยวเชียร์คุณมาด่าดีกว่า
ทำไงนะ
ไอ้เหี้ยคุณ
มันจะซ้อมแล้ว
อีก 10 นาทีอีกตั้ง20 นาที
มันก็ จะแค่จะด่ามันแค่จะเชิญมาด่าครับไม่ได้จะเชิญมาเล่น
อีกตั้ง20 นาทีครับหัวหน้าใจเย็นหน่อย
เฮ้ยบูมแป๊บนึงพี่ใส่ skin ลูกซองก่อน
นะครับ ชาโดโซดาไม่ได้เป็นผู้หญิงเอามาเล่นไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า อ่ะถ้าเองไม่แบกสี่สี่พี่ไม่เล่นด้วยโอเคเปล่า
โอเคแบกแล้วเนี่ยจะแบกอะ
เออได้น้องชาย ถ้าอย่างเงี้ยค่อยคุยกันได้
คือว่าไปนึงกับเดอะคุกนะให้บอก
แล้วจะมานั่งเบียดเพื่ออะไรวะ
มันมึงต้องบอกตัวมึงเองหรือเปล่า
แลมโบ้อะไรอะโจนะอะไรอะมาดิ
เออมาดิ มันไม่ได้เก่งหรอกใช่ป่ะ
ไอ้แล้ว ใช่ไหม
ใช่ไหมมันไม่ได้เก่งหรอกใช่ไหม
นั่งแหละ
ใช่ หนึ่งหนึ่งได้เข้าใจ
อืม
บูมบูมมันส่งดาวได้ยังไง
ฮึฮึ ไม่ได้พี่มันต้อง stream ก่อน2 วัน 4 ชั่วโมง2 วันผมถึงจะส่งดาวได้
ไม่เมื่อกี้ในโทรศัพท์พี่ในโฟนมันขึ้นได้ส่งดาวแล้วนะ
ดูว่า
ใช่เหรอขึ้นส่งดาวแล้วเหรอ
นั่นแหละ
ถ้าลองดูดิว่าขึ้นส่งดาวได้ยัง ผมว่ายัง
พี่บอกอะไรแล้วโอนพี่ เชื่อมุกดู
ยิงดิยิงดิ
เออ
ก่อนพี่
ยิงดิ
เขาจะคอมเมนต์อะไรกันเร็วเกินไปเปล่าวะ
พี่เฟิร์นเด้อ
โอ้ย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 จะเอ้ยยาฮูแม่งจะเอากูแล้ว
อะไรอะไรทำอะไรนะ
เกมแรกของวันครับ
มันทำอะไร ติเจอที่ผู้หญิงละ
พอดีว่าไปลงอ่างมา
ที่จะ